สวัสดีครับคุณกวาง
สวัสดีค่ะ
เรื่องของกวางเองหรือเปล่า
อ่า เรื่องของหนูเองค่ะ
มา
อืม
เริ่มเลยดีกว่าครับกวาง
ค่ะ เป็นเรื่องของพี่สาวฝาแฝดค่ะพี่
คุณกวางมีแฝด
ใช่ค่ะ มีแฝด ก็คือเดี๋ยวหนูขอเล่าก่อนนะคะว่าบ้านหนูอะค่ะ เป็นบ้านที่มีแม่หลายคน
อืม
อืม
แล้วทีเนี้ยค่ะ ความสนิทสนมของลูกแต่ละคนนะคะจะไม่เท่ากันเหมือนหนูอะค่ะ มีฝาแฝดแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงมาด้วยกันนะคะ หนูอะค่ะ เป็นลูกของแม่คนที่สอง
อืม
อืม
ซึ่งแม่คนที่หนึ่งเนี่ยค่ะไปเอามาเลี้ยงแต่เด็ก ซึ่งเราก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเรามีฝาแฝดหรือว่าอะไรอะค่ะ จนอยู่มาวันนึงเนี่ยค่ะ ก็คือคุณย่าค่ะเขาเสีย ก็คือคุณพ่อค่ะ ก็คือพาไปที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ไปบ้านคุณย่า
ค่ะ
อา
ก็เพิ่งไปทราบตอนนั้นว่าอ๋อเราอะมีพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็ขึ้นไปพักบนห้องของพี่ฝาแฝดอะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
อืม
ก็อยู่ไปอยู่มาก็คือเราก็ไปงานศพปกติเนาะจนกลางคืนนะคะหลังจากกลับมาจากงานศพคุณย่าค่ะ ก็คือก็มาอาบน้ำอะไรค่ะอยู่ในห้องแล้วเหมือนคุณพี่ฝาแฝดอะค่ะเขาก็พูดประมาณว่าเออเดี๋ยวหนูก็อยู่ในห้องนะเดี๋ยวพี่จะออกไปข้างนอกอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ตอนนั้นอายุสิบกว่าปีแล้วอะค่ะสิบหกสิบเจ็ดแล้วอะค่ะ
อาฝาแฝดจะออกไปข้างนอกให้เราอยู่ในห้อง
อืม ๆ
ค่ะให้เราอยู่ในห้องก็คืออย่าไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เราก็อาบน้ำอะไรเสร็จจังหวะที่คือเราเห็นแล้วอะค่ะ ว่าพี่พี่เราออกออกไปจากห้องใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แล้วคราวนี้ค่ะ คือพอหลังจากที่หนูอาบน้ำเสร็จอะแต่หนูเห็นพี่สาวหนูยืนอยู่ข้างหลัง
อืม
คือเหมือนเขายืนมองหนูอะพี่อยู่ข้างหลัง
อืม
อืม
ซึ่งตอนนั้นนะคะคือเราไม่สามารถแยกได้ว่าคนไหนพี่คนไหนน้องเพราะว่าผมยาวเท่ากัน แล้วก็หน้าเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะพี่เราก็คิดว่าคือตาเรามัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อาไม่มั่นใจตัวเองเท่าไร
เพราะว่าเราเห็นกับตาว่าพี่เราเป็นคนเดินออกไปจากห้องแล้วอะค่ะพี่
อืม
อืม ๆ
หนูก็ไม่ได้คิดอะไรก็ออกมาแต่งตัวหน้ากระจกห้องค่ะ ก็ยังเห็นเป็นพี่สาวหนูยืนอยู่ข้างหลังหนูนะคะพี่หนูก็แบบไม่ใช่แหละเราคงง่วงแหละตาเราคงเบลอเราก็ไม่ได้อะไรก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นที่นอนนะคะแล้วก็หลับแล้วคราวนี้พอหนูหลับไปได้สักพักค่ะพี่หนูได้ยินเสียงเหมือนอ๋อแอะอ๋อแอะเหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนใครหายใจไม่ออกอะพี่นึกออกไหม
เออ
อือ ๆ ๆ
แบบอะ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 ไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนเหมือนตรงหน้าต่างหน้าต่างอะค่ะมันจะเป็นเหมือนเหล็กดัดอะค่ะพี่
เออ ๆ ๆ
ครับ
ค่ะ
ยินเสียงเหมือนอะไรอะค่ะทุบดังตึกตึกตึกตรงหน้าต่างอะค่ะด้วยความที่หนูกลัวผีอยู่แล้วอะค่ะพี่
อา
อืม
หนูก็คลุมโปงเลย แล้วก็หลับก็ไม่ได้คิดอะไรก็หลับจนเช้าก็ไม่เล่าอะไรให้ใครฟังนะคะพี่ก็ก็ยังเก็บความสงสัยเนี่ยค่ะไว้แล้วก็อีกวันหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ค่ะพี่หนูก็ไปไปงานศพย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็กลับมาเหมือนเดิมเลยค่ะพี่ภาพเดิมเลยคราวนี้มันไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่าพี่สาวหนูอะที่หนูเห็นในกระจกอะค่ะพี่เขา เหมือนเขามองเราแรงกว่าเดิมมองจนเรารู้สึกขนลุกอ่ะ
อืม
เรารู้สึกกลัวพี่ตัวเองเราก็เลยหันหันไปหันไปข้างหลังอะค่ะว่าถ้าเป็นพี่เราพี่เราต้องยืนอยู่เราก็หันครึบไปเลยนะคะพี่พอหันไปปุ๊บก็ไม่มีอะไรหนูก็คิดในใจว่าเราคิดไปเองเราหลอนไปเองจนมาวันสุดท้ายของงานศพย่าและคืนสุดท้ายเลยหนูก็ขึ้นไปทำเนี่ยค่ะอาบน้ำอะไรกำลังจะนอนพี่หนูก็พูดกับหนูปกติเหมือนเดิมเลยพี่อ่าเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวพี่จะไปเที่ยวนะหนูล็อกห้องล็อกอะไรด้วยนะลูก
อืม อืม
อา
อืม
ก็เหมือนเดิมค่ะเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำก็เห็นเป็นภาพเดิมทุกอย่างนะคะพี่คราวเนี้ยหนูก็ไม่ทนแล้วหนูหนูคิดในใจว่าถ้าหนูเห็นภาพนั้นหนูต้องรีบเข้านอน
อืม
เพราะเราเป็นคนกลัวผีผมยังไม่ทันแห้งอ่ะพี่หนูวิ่งขึ้นที่นอนเลยแล้วก็คลุมโปงพอหลังจากนั้นไม่เท่าไหร่อะค่ะพี่หนูอ่าได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรอะทุบตรงหน้าต่างแบบทุบแบบแรงมากเลยนะคะแบบปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยแล้วได้ยินเสียงเหมือนคนโดนรัดคอค่ะดังแอะแอะ
อืม
อืม
แอะหายใจไม่ออกคือมันได้ยินเสียงหนักคือแบบมันแรงมากพี่จนหนูอะเปิดผ้าห่มออกมาแล้วภาพที่เห็นนะคะพี่เป็นพี่สาวหนูอะกำลังผูกคอตายอยู่ตรงหน้าต่าง
อา เฮ้ย
อุ๊ย
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงหนูก็วิ่งลงไปชั้นล่างอะค่ะไปเคาะประตูห้องแม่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 ช่วยพี่หน่อยพี่กำลังผูกคอตาย
อืม
แต่สิ่งที่แม่หนูกระทำกับหนูคือดึงหนูเข้าห้องอะแล้วก็เอาพระมาใส่ให้หนูอะ
โอ้ย
ก็ถามบอกว่าหนูใจเย็นๆนะลูกหนูก็แบบงงพี่แบบเกิดอะไรขึ้นอะทำไมไม่ขึ้นไปช่วยพี่คือพี่จะตายอยู่แล้วอะคือในใจเราเป็นห่วงพี่ที่อยู่ข้างบนนะคะพี่
อืม
อืม
แล้วคราวเนี้ยเอ่อคุณแม่เขาก็บอกนั่งนิ่งๆนะเดี๋ยวนั่งก่อนทำใจเย็นๆนะแต่แม่เล่าอะไรให้ฟัง
อืม
แม่หนูก็บอกว่าพี่สาวหนูอะเสียไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
อ้า
ก่อนที่ย่าจะ
อ้าว
ว
เสียหนูก็แบบอ้าวเกิดอะไรขึ้นคือหนูอะเข้าใจนะคะคือเราไม่ได้สนิทกันเพราะว่าอีกอย่างนึงพี่บ้านหนูอะพี่น้องหนูมีเป็นสิบคนเลย
เออ
อืม ๆ
แต่ว่ามันมันมันก็เกินไปอะพี่ที่แบบฝาแฝดเราเสียทำไมไม่บอกเราสักคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
หนูก็แบบ
เออ
จริง
ค้านขึ้นมาในใจแหละเนาะหนูก็แบบคุยกับแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคราวนี้ค่ะแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยเล่าตอนกลางวันได้ไหมเพราะว่าแม่เขาไม่โอเคที่จะเล่าตอนกลางคืนหนูก็ยังแบบเหมือนคัดค้านในใจว่าแล้วพี่อ่ะยังอยู่บนข้างบนอ่ะ
อืม
หนูก็จูงแม่มือแม่บอกแม่ไปกับหนูหน่อยคืนมันยังข้องใจอ่ะพี่
อืม
หนูก็จูงมือมือแม่ขึ้นไปชั้นสองแต่ว่าพอขึ้นไปปุ๊บเปิดไฟพี่ห้องที่นอนเมื่อกี้คือมันคนละอย่างกับที่หนูนอนตอนแรกเลยนะ
ทำไมอะ?
คือเหมือนกับว่าเตียงอ่ะทรุดแล้วก็ที่นอนอ่ะพิงอยู่ข้างฝาแล้วก็ห้องอะค่ะเป็นห้องเหมือนเป็นหยักไย่แมงมุมอย่างเงี้ยพี่
เหรอ?
คือมันเป็นคนละภาพกับที่เรานอนเมื่อกี้
อ้าว แต่คืนแรกหนูก็นอนที่ห้องนี้ใช่ไหมคะ?
หนูนอนมาตลอดเลยนะพี่แล้วก็ที่มันที่มันไอ้นี่กว่านั้นก็คือตู้อะพี่ที่หนูยืนส่งกระจกอะคือกระจกแตกแล้วก็มีเชือกอะค่ะตรงหน้าต่างอะ
แล้วทำไม เดี๋ยวขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง
เออ
ทำไมที่บ้านเขาถึงให้เราไปนอนที่ห้องนี้อะคะ ตั้งแต่แรก
ตอนแรกอะค่ะหนูถามแม่แม่บอกว่าเอ้าแม่ก็คิดว่าหนูขึ้นไปจัดห้องแล้ว
อ
อ๋อไม่
หนูบอก
ืม
รู้กัน
หนูไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าหนูขึ้นไปปุ๊บมันก็เหมือนกับว่าเป็นห้องให้เรานอนอยู่แล้ว
อื ม
อืม
เออเหมือนพี่พาเราขึ้นไปนอนเราก็ขึ้นไปซึ่งภาพที่เราเห็นตอนแรกอะค่ะมันเป็นภาพที่แบบมันพร้อมนอนแล้วอะพี่
อืม
คือมันไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่พอหนูจูงแม่ขึ้นไปรอบสองอะก็คือเป็นอีกภาพหนึ่งเลยหนูก็งงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะแล้วคราวนี้ค่ะคือแม่หนูก็จูงหนูลงมาข้างล่างแม่หนูก็ร้องไห้ตลอดทางเลยนะคะพี่ก็คือพูดพูดไม่เป็นศัพท์แล้วคราวเนี้ยแม่หนู
อืม
เออ
แล้วคราวนี้ค่ะก็ไปนอนพอตอนเช้าอะค่ะมันต้องไปเผาศพคุณย่าใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ที่วัดแม่หนูไปไม่ได้พี่แม่หนูทรุดไม่สบายแบบไม่สบายแบบหนักมากเลยนะแล้วก็อ่าหนูก็ถามคุณแม่ว่าคุณแม่คะเกิดอะไรขึ้นคุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าสาเหตุที่คุณย่าได้ตรอมใจเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าเป็นพี่สาวฝาแฝดหนูนี่แหละคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะพี่คือคุณลุงของหนูอ่ะเขาติดการพนันเหมือนกับว่าเขาอะค่ะมาแบ่งที่ของคุณย่าค่ะไปขายเพื่อไปจ่ายค่าเงินที่เขาไปเล่นการพนันอะเนาะพี่
อืม อืม อืม
อืม
ก็แบ่งแบ่งแบ่งไปจนเริ่มจะหมดแล้วแล้วคุณย่าคนนี้เขาบอกว่าเออแบบเอาไปไม่ได้แล้วนะก็ต้องแบ่งให้พี่น้องคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เขาก็เลยมาขู่จะเอาบ้านหลังเนี้ยค่ะไปจำนองเพื่อจะไปจ่ายค่าเงินที่เขาไปติดการพนันอ่ะพี่อ่าแล้วคุณย่าก็เลยแบบเหมือนคุณย่าเขาเขาเขาก็แบบไม่ค่อยสบายใจเขาก็คุยกันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยว่าเออบ้านหลังเนี้ยมันเสียไปไม่ได้นะเพราะว่าไหนจะลูกของแกตั้งคนอื่นอีกไหนจะหลานแกแล้วถ้าสมมติว่าขายบ้านหลังนี้ไปอ่ะเขาจะอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
พี่สาวฝาแฝดหนูเขาบอกว่าย่าไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูดูแลเองเขาพูดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไปผูกคอตาย
อ้าว
อ๋อ
ที่ห้องแล้วเขาก็เขียนจดหมายประมาณว่าเขาอ่ะจะใช้ชีวิตเขาเนี่ยดูแลบ้านหลังนี้เองอะไรประมาณเนี้ย
โอ
โอ้โฮ
ค่ะพี่
๊ย
อ่าแล้วก็ย่าหนูอ่ะก็ไปเจอศพใช่ไหมพี่แล้วเขาก็ไปเจอจดหมายข้างศพอ่ะแล้วเขาก็อ่านเขาก็ตรอมใจย่าก็เลยเสียชีวิตอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกเดือนถัดไป
อืม
โอ๊ย เกินไปอะคุณกวาง
แล้วก็ พอถัดไปอีกประมาณสามเดือนนะคะแม่หนูก็ตรอมใจไปอีกคนนึง
อ๋อ เหรอ
ก็คือบ้านหลังนั้นก็คือไม่มีใครอยู่อะค่ะปัจจุบันแล้ว
โอ้
คุณ
เสียใจด้วยนะคุณกวาง
คุณแม่ คุณแม่ที่ ที่คลอดคุณกวางมาใช่ไหมคะ ที่ ที่เสีย
ใช่ค่ะใช่ใช่แม่คนที่สองค่ะแม่ทิพย์
อ๋อ
คืออย่างนี้ค่ะพี่บีก็คือเหมือนกับว่าบ้านหลังนั้นนะคะคือเขาอยู่กันมาสามคนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วคือ
อะฮะ
อืม
คือเขาไม่เคยแยกจากกัน
ครับ
อืม
เอ่อด้วยความที่หนูอ่ะหนูก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแต่หนูรู้แค่ว่าหนูอ่ะพอคือแม่หนูเป็นทาลัสซีเมียถูกไหมคะ
อืม
แล้วคราวนี้ไม่สามารถเลี้ยงลูกสองคนได้เพราะว่าร่างกายแม่หนูไม่ค่อยโอเค
อืม
อืม
แล้วแม่แม่แม่คนที่หนึ่งเนี่ยค่ะคือเขาก็ไม่ได้รังเกียจแม่แม่หนูเขาก็โอเค
อืม
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคอย่างนี้เดี๋ยวเขาเอามาเลี้ยงคนนึงก็เลยอุ้มหนูมา
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ทำพิธีหนูก็ไม่แน่ใจนะคะพิธีอะไรแกก็เล่าให้ฟังหนูก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นพิธีแบบไหนที่ว่าแยกแฝดสองคนนะคะ
อ๋
อื
แต่ว่า
อ
ม
เคยมีคนมาถามหนูนะคะว่าตอนที่พี่สาวฝาแฝดเสียรู้สึกยังไงบ้างหนูจำได้แค่ว่าเหมือนตอนที่หนูเรียนอยู่อะค่ะคือก่อนหน้าที่พี่สาวจะเสียหนูมีความรู้สึกเหมือนกำลังจะตายอะพี่เหมือนหายใจไม่ออก
อื
อ๋อ เหร
ม
เหมือนมันเจ็บเหมือนมีใครมาบีบตรงหัวใจหนูอะพี่เหมือนใครมาจับแล้วก็บีบแน่นๆอะแล้วมัน
อืม
เออ
ทรมานมากหนูรู้สึกแค่นั้นจริงๆแล้ว
ครับ
ก็เหมือนที่เขา
หนูเข้าโรงพยาบาล
บอกว่าฝาแฝดมันจะมีสัมผัสอะไรที่ลิงก์กันได้
อืม
เหมือนปัจจุบันเนี่ยค่ะพี่หนูว่าหนูเอาผมของพี่สาวหนูมาต่อนะ
อืม ทำไมอะคุณ
อ้าว
เพราะว่า
กวาง
เหมือนก่อนหน้านี้ค่ะตอนนั้นน่ะหนูหนูไปอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะคือหนูต้องทำงานที่กรุงเทพอะค่ะคราวนี้หนูต้องไปอาศัยคนเดียวที่กรุงเทพอะค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้หนูอะไม่มีอะไรที่พึ่งพาจิตใจนึกออกไหมพี่หนูมีแค่พระ
ครับ
มีผมพี่สาวแล้วก็มีกระเป๋าสองใบแล้วแล้วหอพักที่หนูไปอยู่อะค่ะพี่เจอแต่ผีคือหนูอะหนูหนูอยากเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะคะว่าหนูเจอผีตั้งแต่เจ็ดขวบ
อืม
อืม
อ๋อ หนูเป็นคนเห็นใช่ไหม?
คือหนูหนูก็เจอมาตลอดจนล่าสุดอะค่ะพี่ที่ที่หนูเจอหนักๆก็คือเหมือน คือนอนนอนอยู่รู้สึกตัวอีกทีตัวเองกำลังจะโดดตึกแล้วอะ
อุ๊ย
อ่าแล้วถึงก็คราวนี้หนูก็เลยปรึกษาผู้รู้อะค่ะเขาก็เลยบอกว่ามีของดีอยู่ที่ตัวก็ใช้ซะหนูก็หนูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรตอนแรกหนูก็เอาผมพี่หนูอะค่ะไปให้เขาดูเขาบอกว่าเนี่ยต่อเลยเอาไปไว้ที่ร่างกายเลยเขาจะได้คุ้มครองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เอา
อืม อืม
อ๋อ
มาต่อ
เหรอ แล้วตอนนี้ก็คือหนูผมยาว
อืม ก็มีผมของพี่สาวหนูด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วหลังจากวันนั้นที่เรารู้เรื่อง เรายังได้เจอพี่สาวบ้างไหมคะ?
ติดต่อกันได้ไหม?
เจอค่ะเจอตอนนี้กระดูกพี่สาวอยู่กับหนู
อ๋อ หนูก็มีกระดูกของพี่สาวติดตัวไปด้วยเหรอ?
ใช่ค่ะใช่
เขามาหาไหมคุณกวาง?
มาตลอดค่ะเหมือนกับว่าช่วงก่อนหน้านี้ค่ะก็คือมันมีวันครบรอบวันตายของเขากับกับเอ่อของเขาใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็เหมือนตอนนั้นนะคะหนูนอนอยู่ที่ห้องที่กรุงเทพอะค่ะเขาก็เหมือนมานั่งอยู่ปลายเตียง
ค่ะ ก็คือเห็นเป็นคนหน้าเหมือนเราเนี่ยแหละ
เคยมีอยู่ครั้งนึงอะค่ะพี่อันอันนี้อันนี้หนูหนูไม่แนะนำให้คุณเห็นทำตามนะคะคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูอะเหมือนเครียดมากๆอะค่ะพี่แล้วหนูอะจะผูกคอตายแต่หนูก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนั้นอะเรื่องอะไรเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะพี่
อืม
แต่หนูแค่คิดนะแค่คิดว่าหนูอยากผูกคอตาย
อืม
แล้วพอวันนั้นเลยค่ะพี่ประมาณตีสามอะหนูเหมือนมีความรู้สึกเหมือนตีนใครอะค่ะมาเขี่ยที่เท้าหนู
อืม
อา
หนูก็ลืมตาตื่นขึ้นมาพี่เป็นพี่สาวหนูอะ
อืม
เหมือนผูกคอตายมาทางเพดานอะแล้ว
ฮะ
บอกว่าสะบัดตัวค่ะให้หนูรู้ว่าเนี่ยผูกคอตายเนี่ยเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลิกความคิดนี้ไปเลย
โอ้ คุณกวางโหดมากเลยสิ่งที่คุณเจออะ
เนาะโอ้โฮ
คุณกวาง
คุณกวาง เรื่องของคุณกวางเด็ดมากเลยครับ
อืม โอเค ขอบคุณคุณกวาง ถ้ามีโอกาส คุณกวางมาเล่าอีกนะ
ได้ค่ะพี่ขอบคุณเช่นกันค่ะ
อังคารคลุมโปง